เมื่อชายวัยกลางคนตกงานกระทันหัน จึงไปรับงานจับฉ่ายที่ไนท์คลับ แล้วจู่ๆก็ดันกลายเป็นดาวดังการเต้นแสดงคาบาเร่สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังดราม่าคอมเมดี้สัญชาติสิงคโปร์เรื่อง Number One หนังปี 2020 นำแสดงโดยมาร์คลี บาร์บี้คิวเอเบบี้ เฮนรี่เทีย และจีน่าแทน ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ หนังเริ่มต้นที่เจ้ากำลังขึ้นร้องเพลงบนเวทีในงานปีใหม่ ซึ่งเขาก็ร้องได้ดีและไพเราะเอามากๆ จนหลายๆคนแซว แถมยังโชคดีได้รับรางวัลใหญ่อีกต่างหาก แต่ก็ต้องพบว่าตัวเองที่ดำรงตำแหน่งผู้จัดการอยู่ 17 ปีนั้น โดนเลิกจ้างทำให้เขาอึ้งจนไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น แม้แต่คำพูดของภรรยาที่บอกว่าเธอกำลังท้องลูกคนที่สองด้วย ต่อมาเจ้าก็พยายามหางานใหม่ แต่ก็โดนปฏิเสธไปทุกที่ เนื่องจากแก่แล้ว เรียกเงินเดือนสูง และหน้าตาก็ไม่หล่อ ดังนั้นจึงไปพึ่งบริษัทจัดหางาน ซึ่งก็ถูกแนะนำให้ขายรถกับบ้านซะ เพื่อนำเงินมาโปะหนี้ทว่าเขาก็ไม่กล้าขาย และก็ไม่กล้าบอกเรื่องตกงานกับภรรยา ทางจัดหางานจึงเสนองานสุดท้ายให้กับเขาครับ ด้านเจ้าเมื่อได้พบกับผู้จัดการของบริษัท Number One เขาก็ประหลาดใจ เพราะผู้จัดการยินดีรับเขาเข้าทำงานทันทีในตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการ ซึ่งทีแรกเขาก็หวั่นๆเพราะเขาแก่และเรียกเงินเดือนเยอะ แต่พอรู้ว่าได้เงินเดือนตามค่าคอมมิชชั่น และได้เห็นผู้จัดการพกเงินเป็นฟ่อนๆ เขาก็ค่อยเบาใจ เมื่อผู้จัดการพาเจ้ามาที่ทำงาน เขาก็ตกใจพอเพิ่งรู้ว่า Number One เป็นไนท์คลับ แถมเพิ่งรู้จากผู้ช่วยคนเก่าที่ลาออกทันทีที่เห็นเขาเข้ามารับหน้าที่แทนด้วยว่าตำแหน่งผู้ช่วยนั้นต้องทำงานทุกอย่างในร้าน ไม่ว่าซ่อมไฟทำความสะอาดหรือล้างส้วม และก็ได้รู้อีกว่าที่ไนท์คลับมีโชว์คาบาเร่ด้วยทำให้เขาที่ได้เห็นการแสดงทึ่งมาก ขณะเจ้าดูการแสดงจบ ผู้จัดการก็มาเรียกเขาให้ไปช่วยนักแสดงเปลี่ยนชุด แต่เขาก็ไม่กล้า เพราะเขามีภรรยาแล้ว จึงไม่อยากล่วงเกินหญิงอื่น จนมารู้ว่านักแสดงทั้งหมดเป็นผู้ชาย ดังนั้นจึงมีงานเพิ่มขึ้นมาอีก ก็คือต้องมาดูแลวง drag queen ด้วย และพอกลับมาถึงบ้านตี 5เขาก็ต้องโกหกภรรยาว่าต้องดูแลลูกค้าใหม่ เลยกลับมาเวลาป่านนี้ วันรุ่งขึ้น เจ้าก็ไปหาบริษัทจัดหางานอีกครั้ง เพื่อหวังจะได้งานอื่น แต่ทางบริษัทก็ยืนยันว่าเหลือแค่งานนี้เท่านั้น เจ้าเลยจำต้องยอมทำงานนี้ต่อ และก็ได้ทำความรู้จักกับทุกคนในวง drag queen ที่มีเพิร์ลเป็นตัวแสดงนำ แต่จู่ๆก็มีสารวัตรทหารมาจับสมาชิกในวงไปคนหนึ่งทำให้เพิร์ลโวยวาย เพราะถ้าไม่ครบ5คน เธอจะไม่ได้ยืนตรงกลางตำแหน่งที่เธอชอบ สุดท้ายหวยเลยไปลงที่เจ้าครับ เมื่อเจ้าได้ขึ้นเวที เขาก็เก๊ๆกังๆ เต้นผิดเต้นถูก แต่การแสดงก็จบลงได้ด้วยดี ทุกคนจึงมาแสดงความยินดีกับเขา แต่เขาก็รู้สึกไม่โอเค เพราะต้องมาแต่งตัวเป็นผู้หญิง มาลิปซิงค์เป็นผู้ชายดีๆไม่ชอบ เพิร์ลเลยเถียงวันนี้คือการแสดงแต่งหญิงต่างหาก ผู้จัดการเห็นทั้งคู่ทะเลาะกันจึงมาห้าม และบอกทำไมพอใจก็ไม่ต้องมาทำงาน เพราะก็แบ่งเงินค่าแสดงให้ทุกคน ทำให้เจ้าตาโตเพราะได้เงินเยอะมากแต่ทีมก็บอกว่าเขาได้ส่วนแบ่งน้อยที่สุดต่างหากแล้วภาพก็ตัดมาที่เจ้ายังคงทำงานนี้ต่อแต่ก็ต้องมาฝึกลิปซิงค์ฝึกแต่งหน้าฝึกใส่บราและโกนขนทุกส่วนในร่างกายแต่เขาก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าทำไมถึงต้องลิปซิงค์ไม่ยอมร้องจริงซึ่งทุกคนก็บอกว่ามันเป็นธรรมเนียมจนวันหนึ่งเขาก็ฝึกฝนจนช่ำชองแต่ก็เผลอร้องเพลงออกมาขณะอยู่บนเวทีทำให้หลังแสดงจบเพิร์ลจึงบ่นเขาแล้วก็บอกว่าถ้าทำไม่ได้ก็ให้ลาออกไปซะ เขาจึงนำเรื่องนี้ไปบ่นกับผู้จัดการเพราะยังไงเขาก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีเรื่องที่ร้องเป็นเพลงออกมาไม่ได้แล้วก็ได้รู้ว่าไนท์คลับแห่งนี้เคยเป็นของน้องชายผู้จัดการที่เก็บเพิร์ลมาเลี้ยงแต่ตอนนี้ได้ตายไปแล้วผู้จัดการจึงมาดูแลแทนสักพักเจฟงก็เรียกเจ้าไปพบเพราะถูกใจเขาซึ่งเขาก็ต้องยอมทำตามทุกอย่างที่เจ๊สั่งเพราะเจ๊เป็นผู้ให้เช่าอาคารแห่งนี้แล้วเจ้าก็ถูกเจ๊มอมเหล้าทั้งคืนรุ่งเช้าเจ้าตื่นมาก็พบว่าตัวเองมาอยู่ในห้องของเพิร์ลและก็พบว่าเธอเรียนจบวิศวกรโยธาสาขาเดียวกับเขาซึ่งเขาก็ดูจะเหยียดเธอจนได้รู้ว่าพ่อแม่ของเธอตายไปแล้วและเธอก็เคยฆ่าตัวตายพร้อมกับน้องชายผู้จัดการแต่ก็ไม่สำเร็จและพอเขาออกมาจากห้องเช่าเธอก็พบผู้ให้เช่าก็ดูถูกเธอเช่นกันส่วนเจ้าที่พบว่าตัวเองใส่เสื้อของเพิร์ลอยู่จึงแอบเข้าบ้านไม่ให้ภรรยารู้แต่ก็เจอภรรยาเขาจนได้เขาจึงพยายามแก้ตัวทำให้ภรรยารู้สึกสงสัยจึงไปปรึกษาน้องสาวว่าสามีของตัวเองทำตัวแปลกๆไป หลังเลิกงานทั้งหมดก็ไปกินข้าวด้วยกันซึ่งเจ้าก็สงสัยทำไมน้องชายผู้จัดการถึงฆ่าตัวตายเพื่อนเลยบอกว่าถ้าคนในครอบครัวไม่เข้าใจชีวิตมันจะลำบากมากซึ่งเขาก็พอจะเข้าใจอยู่สักพักโต๊ะข้างๆก็พูดลอยๆด่าพวกเขาและมาดูถูกเพศสภาพด้วยเจ้าของร้านจึงมาขอร้องให้พวกเขาออกไปจากร้านทำให้เจ้าไม่พอใจทั้งๆที่ฝ่ายนั้นมาหาเรื่องก่อนจึงเข้าไปอัดพวกมันพร้อมบอกด้วยว่าต่อไปอย่ามาทำร้ายเพื่อนเขาอีกจนพวกมันหนีไป ทำให้เพิร์ลและทุกคนรู้สึกประทับใจเขามากที่นับว่าพวกเธอเป็นเพื่อน วันรุ่งขึ้นผู้จัดการก็พาทุกคนไปที่บ้านพักคนชราทำให้เจ้าเข้าใจว่าผู้จัดการมาบริจาคเพราะอยากได้ส่วนลดภาษีจนได้รู้ว่าทั้งหมดมาบริจาคด้วยใจและก็มามอบความสุขให้กับทุกคนซึ่งนั่นก็คือเป้าหมายที่ทุกคนยังคงแสดงจนถึงทุกวันนี้ด้วย และก่อนจบงานคนที่บ้านพักคนชราก็ได้มอบกำไลให้กับเขาโดยมันมีความหมายว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันหลายวันต่อมาขณะวงแดกวิงขึ้นแสดงผู้จัดการก็ดันเปิดเพลงผิดเป็นเพลงคาราโอเกะคนดูจึงเริ่มโห่ที่ไม่แสดงสักทีเจ้าจึงแก้ไขด้วยการไปคว้าไมค์มาร้องซึ่งเขาก็ร้องออกมาได้ดีจนคนดูโห่ร้องชอบใจและก็พบด้วยว่าตัวเองได้เงินเยอะมากๆวันรุ่งขึ้นหลานสาวกับลูกชายก็พบว่าเจ้าทาเล็บเขาจึงแก้ตัวไปว่ามีงานแสดงที่บริษัทโดยรับบทเป็นปีศาจสาวแล้วก็เต้นให้ดูโดยไม่รู้เลยว่าภรรยาก็เห็นที่เขาเต้นด้วย พอคุยกันสักพักเจ้าก็ได้รู้ว่าลูกรับบทมู่หลานในการแสดงละครที่โรงเรียนแต่ดูเหมือนลูกจะไม่ชอบแสดงเป็นตัวละครนี้เพราะมู่หลานโกหกเป็นผู้หญิงแต่ปิดบังความจริงกับทุกคนพอเลยบอกเหตุผลที่เธอปิดบังตัวเองว่าเธอกำลังทำความดีและเธอก็เจ็บปวดใจที่บอกใครไม่ได้ ตกดึกขณะวง drag queen เริ่มการแสดง lip sync เหมือนเดิมคนดูก็ไม่พอใจเพราะอยากให้ร้องจริงจึงทำให้เพร์ลเสียใจแล้วก็ยอมให้เจ้ามายืนตรงกลางมาร้องเพลงการแสดงถึงดำเนินไปได้ด้วยดีโดยทั้งหมดไม่รู้เลยว่าเจฟงได้ให้ลูกน้องไลฟ์การแสดงนี้ด้วยส่งผลให้ต่อมา drag queen จึงดังเป็นพลุแตกโดยเจ้าใช้ฉายาในการแสดงว่ามู่หลานตามชื่อตัวละครที่ลูกชายเขาแสดงทำให้ต่อมาการเงินของเจ้าก็คล่องขึ้นจนสามารถซื้อของขวัญมาให้ภรรยาได้แต่ภรรยาก็ยังสงสัยท่าทีแปลกๆของเขาอยู่ดีและพอ drag queen ดังมากขึ้นก็มีกระแสต่อต้านตามมาแถมเพอก็ไม่พอใจมากขึ้นเรื่อยๆที่เจ้าโด่งดังเกินหน้าเกินตาเธอหลายวันต่อมาหลังการแสดงจบเจ้าก็ขอลาหยุดงานพรุ่งนี้วันหนึ่งเนื่องจากเป็นวันเกิดภรรยาแต่ยังไม่ทันที่ผู้จัดการจะตอบเจฟงก็มาหาแล้วก็บอกว่าห้ามหยุดพร้อมกับมอมเหล้าเขาเหมือนเดิมทำให้เขาเผลอกลับบ้านโดยที่ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดแล้วก็พบภรรยากับย่ารออยู่และคิดว่าเขาโดนผีเข้าจึงนำบาทหลวงมาทำพิธีไล่ผีเขาเลยเล่นไปตามน้ำว่าเป็นผีเจ้าของบ้านภรรยาจะได้ไม่สงสัยว่าทำไมถึงใส่ชุดนี้โดยไม่ลืมที่จะหันไปบอกภรรยาว่าให้รักสามีมากๆด้วย วันรุ่งขึ้นเจ้าได้พาภรรยากับลูกชายมาทานข้าวเย็นฉลองวันเกิดภรรยาอย่างร้านอาหารใกล้ๆไนท์คลับ Number 1 ซึ่งญาติๆก็มาทานด้วยและที่พามาร้านนี้ก็เพื่อที่ตัวเองจะได้สลับไปขึ้นเวทีทำการแสดงได้ด้วยนั่นเองแต่ก็ต้องหาข้ออ้างต่างๆนานาสลับไปสลับมาจนสุดท้ายเจฟงก็มาเจอเขาที่ด้านนอกร้านซึ่งเจฟงที่ชื่นชอบเขามากเลยขอจูบเขาเขาจึงรีบปฏิเสธเพราะตัวเองมีภรรยาแล้วและต่อให้ไม่มีเขาก็ไม่สนใจเจฟงอยู่ดีทำให้เจฟงอึ้งไป ส่วนเพร์ลที่กำลังรอเจ้ามาร้องเพลงพอเห็นว่าไม่มาสักทีจึงร้องเพลงเองแต่เธอก็ร้องได้แย่มากเพี้ยนทุกคีย์ทำให้คนดูโห่และหัวเราะเยาะเธอโชคดีที่เจ้ามาถึงพอดีจึงกลับมาแก้สถานการณ์ได้ทันและพอร้องจบเพลงเลยแก้ตัวให้เพร์ลว่าที่เธอทำก็เพื่อให้ผู้ชมตลกเท่านั้นทว่าพอทุกคนกลับเข้าไปที่ห้องแต่งตัวเพร์ลก็โกรธจัดแล้วก็พังข้าวของในห้องทำให้เจ้าไม่เข้าใจว่าทำไมต้องโกรธด้วยเพราะผู้คนต่างก็ชื่นชอบการแสดงของเธอไม่ใช่เหรอเธอจึงแย้งว่าเธออยากให้ผู้ชมหัวเราะแต่ไม่ใช่หัวเราะเยาะแบบนี้เขาจึงไปพูดถึงเรื่องที่ต้องลิปซิงอีกครั้งจนได้รู้ว่าลูกทีมคนหนึ่งลิ้นสั้นจึงร้องเพลงไม่ได้ซึ่งที่หล่อนมาทำการแสดงก็เพราะเหตุผลอยากให้ผู้ชมหัวเราะและมีความสุขเช่นกันจากนั้นก็พูดถึงเพิร์ลว่าเธอไม่เหมือนกับเราเพราะเธออยากจะเป็นดาวเด่นจนเจ้าพูดออกมาว่าถ้ามีคนมาใหม่ร้องเพลงและเต้นได้เก่งกว่าเพิร์ลก็ไม่พอใจอยู่ดีทำให้หล่อนหัวเราะออกมาเพราะเจ้ากับเพิร์ลไม่ได้สนใจผู้ชมเลยเห็นแก่ตัวทั้งคู่ ทันใดนั้นภรรยากับยายก็โผล่มาที่ห้องแต่งตัวโดยเจฟงเป็นคนพามาเพื่อแก้แค้นที่เขาไม่รับรัก ซึ่งยายก็แสดงท่าทีรังเกียจเขาส่วนภรรยาก็ทนดูไม่ไหวจึงหนีกลับไป แล้วเพอก็มาซ้ำเติมว่าคนโกหกจบไม่สวยแน่ๆวันรุ่งขึ้นเจ้าก็สารภาพทุกอย่างกับภรรยาถึงเรื่องที่ตกงานจึงจำเป็นต้องทำงานนั่นแต่ภรรยาก็ยังโกรธอยู่เพราะเขาควรซื่อสัตย์บอกความจริงตั้งแต่แรกและตอนนี้ถึงญาติจะชวนเขาไปทำงานใหม่ก็ทำไม่ได้แล้วจึงทำให้รู้ว่าเจฟงถ่ายคลิปตอนที่เขาวิ่งสลับไปสลับมาทำการแสดงเมื่อคืนลงเน็ตจนคนรู้ตัวจริงของมู่หลานก็คือเขาส่งผลให้ลูกชายของเขาโดนเพื่อนๆล้อและก็จะไม่เล่นด้วยโดยกล่าวหาว่าลูกชายก็คงมีใจเป็นหญิงเหมือนตัวละครมู่หลานที่เล่นทำให้ลูกไม่เข้าใจว่าทำอะไรผิดเพราะนั่นเป็นแค่การแสดงไม่ใช่เหรอเขาเลยปลอบว่าทุกคนคงไม่เข้าใจว่าการแสดงคืออะไรแล้วก็ขอโทษลูกที่ทำให้ลูกต้องเผชิญสถานการณ์แบบนี้แล้วภรรยาก็มาบอกอีกว่าเธอหานายหน้าขายบ้านได้แล้วโดยจะย้ายไปอยู่ที่อื่นก่อนและเธอก็จะพยายามอย่างหนักที่จะเชื่อใจเขาอีกครั้งพร้อมย้ำว่าเป็นเพราะลูกคนที่สองไม่ใช่เพื่อเขาครับหลายวันผ่านไปแม้ภรรยาจะบอกว่าเชื่อใจแต่การกระทำก็เปลี่ยนไปมากโดยไม่สนใจและไม่สบตา ขณะเจ้าอยู่ห้องสอนการบ้านลูกผู้จัดการก็ส่งข้อความมาขอคุยด้วยแต่เขาก็ปฏิเสธที่จะคุยสักพักลูกชายก็ถามว่าพ่อไม่สบายหรือเปล่าเพราะเห็นญาติดูจะรังเกียจพ่อมากเขาเลยตอบไปว่าพ่อก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าใครกันแน่ที่ป่วย แล้วผู้จัดการก็ส่งวิดีโอมาหาเขาโดยเป็นคลิปที่เพิร์ลและทุกคนในทีมขอโทษเขาและอยากให้เขากลับมาร่วมแสดงอีกสักครั้งเพื่อระดมทุนไม่ให้บ้านพักคนชราถูกปิดทำให้เขาก้มลงไปมองกำไลที่คนในบ้านพักคนชรามอบให้โดยสื่อว่าเป็นครอบครัวเดียวกันลูกชายที่เห็นคลิปเลยเดินเข้ามาถามว่าพ่อจะช่วยเพื่อนๆไหมซึ่งเขาก็ตอบว่าคงไม่ได้ไปช่วยเพราะจะเป็นการผิดสัญญากับแม่ ลูกชายเลยบอกว่าถ้าพ่อไปลูกจะไม่บอกแม่อีกอย่างการช่วยเพื่อนมันก็เป็นสิ่งที่ควรทำสุดท้ายเจ้าเลยตกลงไปช่วยแต่ลูกก็มีข้อแม้ว่าจะต้องพาลูกไปด้วยครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องแต่งตัวของไนท์คลับโดยเพร์ลขอโทษเจ้าซึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอเมื่อทุกคนขึ้นทำการแสดงผู้คนต่างก็ชื่นชอบเพลง I Will Survive ฉบับแปลงเนื้อเพลงของเขามากแถมผู้ช่วยผู้จัดการคนเก่าก็ยังมาร่วมแสดงด้วยอีกคนทว่าเงินบริจาคมันก็ยังคงน้อยนิดอยู่ดีสุดท้ายเจฟงเลยมอบเช็คเปล่าๆให้ใบหนึ่งโดยให้ไปใส่ตัวเลขเอาเองแล้วก็เพื่อเป็นการขอโทษเจ้าด้วยทันใดนั้นภรรยาของเจ้าก็โผล่มาเพราะดูจากไลฟ์ของเจฟงเจฟงจึงขอตัวไปทันทีลูกชายเห็นแม่โกรธมากจึงแก้ตัวแทนพ่อว่าพ่อมาช่วยระดมทุนให้บ้านพักคนชรา แต่แม่ก็ไม่สน แล้วน้องสาวภรรยาก็ต่อว่าเจ้าว่าทำไมถึงพาลูกมาสถานที่แบบนี้ เพราะมันอาจจะทำให้ลูกสับสนเอาได้ อดีตผู้ช่วยเลยว่าน้องว่าน้องนั่นแหละที่สับสน แล้วดูลูกชายตอนนี้สิเขาดูสับสนอยู่เหรอภรรยาเลยบอกเจ้าว่าจะขอหย่าโดยไม่ฟังคำแย้งของเขาเลยเพร์ลจึงช่วยพูดว่าเป็นคนขอร้องให้เจ้ามาช่วยเอง แต่ภรรยาก็ไม่สนอีก แล้วก็ไม่อยากให้ลูกชายเติบโตมาเป็นแบบพวกเขาด้วย เจ้าเสียใจมากจึงบอกว่า เขาก็หวังว่าลูกจะเติบโตมาต่างจากเขาเหมือนกัน และรู้ด้วยว่าไม่ควรเลือกปฏิบัติกับคนที่แตกต่างจากเขา เพราะทุกคนมีความเป็นคนเท่ากัน และหวังด้วยว่าถ้าลูกมีภรรยาก็จะได้ภรรยาที่แตกต่างจากเขาด้วย เพราะเขาอยากให้ภรรยาลูกเข้าใจลูกด้วยใจจริง เข้าใจความกดดันเหมือนอย่างที่เขามีตอนนี้ อีกอย่างแดกกรีนก็คือเพื่อนเขาคอยช่วยเหลือเขาในตอนที่ตกต่ำที่สุด แล้วทำไมเมื่อตอนเพื่อนต้องการความช่วยเหลือ เขาจะช่วยเหลือเพื่อนไม่ได้ แต่ยังไม่ทันที่เจ้าจะพูดจบ ภรรยาก็ปวดท้องใกล้คลอดขึ้นมา เจ้ากับเพื่อนๆจึงรีบไปเรียกรถแท็กซี่ แต่ก็ไม่มีรถเลย หนึ่งในทีมเลยไปขวางรถยนต์คันหนึ่งจนได้รถพาไปโรงพยาบาล แต่ก็พบว่ารถติดเพราะเกิดอุบัติเหตุ เจ้าที่เห็นรถพยาบาลอยู่ข้างหน้า จึงจะพาภรรยาไปที่รถพยาบาลนั่น เพื่อหวังว่าจะไปถึงโรงพยาบาลไวที่สุด แต่กลายเป็นว่ารถพยาบาลโดนชน ทั้งหมดเลยพาภรรยาขึ้นวีลแชร์ แล้วก็เข็นไปโรงพยาบาล ซึ่งมันก็ช้ามากเพราะใส่ส้นสูง เพอเลยพาทุกคนถอดรองเท้าวิ่ง เพื่อจะได้ไปให้ไวขึ้น แล้วสักพักก็หันไปเห็นสามล้อ เจ้าจึงให้ภรรยานั่งสามล้อไปแทน แต่ก็พบว่าคนปั่นปั่นช้าอีก เจ้าจึงไปปั่นเองทว่าก่อนจะถึงโรงพยาบาล ภรรยาก็พบว่าหัวเด็กโผล่ออกมาแล้ว ทั้งหมดจึงทำคลอดกันเอง ซึ่งเด็กก็คลอดออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ1 ปีต่อมา เจ้ากับภรรยาก็พาลูกชายคนโต และแฝดหญิงแฝดชายมาเยี่ยมผู้จัดการที่ไนท์คลับ Number 1 ซึ่งตอนนี้ภรรยาก็ไม่ได้ว่าอะไรเจ้าแล้ว และก็อนุญาตให้เจ้าทำการแสดงได้เหมือนเดิม เพราะนั่นมันไม่ใช่ตัวตนแท้จริงของเขา มันคือการแสดง และตอนนี้เธอก็เข้าใจกับคำว่าการแสดงแล้วด้วย สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของเจ้า ชายวัยกลางคนที่ต้องตกงานกระทันหัน เขาที่ไม่กล้าบอกความจริงกับภรรยา และยังคงอยากจะประคับประคองฐานะต่อไป จึงไปหางานใหม่ ซึ่งก็ดันได้ไปทำงานกับไนท์คลับ และก็โดนจับไปแสดงคาบาเล่ซึ่งแรกๆเขาก็รู้สึกไม่ดีที่ต้องแสดงเป็นกระเทย แต่สุดท้ายก็ทำให้เขาเข้าใจหัวอกของพวกเธอ แล้วก็ต้องซวยพอภรรยามารู้ความจริง แต่ด้วยเหตุและผลภรรยาจึงเข้าใจเขา และครอบครัวก็กลับมารักกันอีกครั้ง ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Number 1 ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.9 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ